พระผงที่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำก็จะมีวิธีในการแกะที่ทำให้พระไม่เสียหายด้วยนะคะ อันดับแรกเตรียมไฟแช็กก่อน เตรียมตัวคีมตัด เริ่มแรกก็หามุมที่จับได้ถนัดที่สุดเลยนะคะ เมย์ก็จะเลือกเป็นมุมขวาล่าง เพราะว่าถนัดขวา จากนั้นก็รนไฟจนให้มีเสียงเดือดแบบนี้ค่ะ ปล่อยให้เปลวไฟติดไปสักพักหนึ่ง เพื่อให้ตัวพลาสติกนิ่มเราจะได้แกะออกง่าย เป่าไฟให้ดับ แล้วก็เอาคีมหนีบส่วนที่รนไฟนะคะ ค่อยๆบิดออกด้านข้าง ให้แกนกลางพลาสติกที่จับพระเนี่ยขาดออกจากกัน ถ้าเห็นว่าพลาสติกเริ่มแข็งนะคะ เราต้องหยุดดึงนะ และลนไฟซ้ำค่ะ จนมีเสียงเดือดเลย เปลวไฟติดสักพัก ก็เป่าไฟดับและดึงต่อ ตอนดึงก็เหมือนกับการลอกสกอตเทปนะคะ ดึงไปเรื่อยๆ ดึงไปเรื่อยๆ พอดึงแล้วเริ่มแข็งก็อย่าฝืน ให้รนไฟใหม่ ขั้นตอนพวกนี้จะต้องใจเย็นๆนะคะ นี่ก็ดึงออกมาได้แล้วข้างหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเราก็ทำเหมือนเดิมเลย รนไฟมุมที่เราจับถนัดนะคะ จนให้มีเสียงเดือด เปลวไฟติดไปสักพักหนึ่ง เป่าไฟให้ดับแล้วตอนดึงแกนนะคะ ก็เหมือนกับการลอกสกอตเทป แต่จะต้องจำไว้ว่าต้องใจเย็นๆนะคะ พอดึงแล้วรู้สึกว่าพลาสติกเริ่มแข็ง หยุดดึงก่อน และลนไฟใหม่อีกครั้งค่ะ สำหรับองค์นี้ก็ใกล้จะเอาพระออกได้แล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง เอาล่ะแกนพลาสติกหลุดออกทั้งสองข้างแล้ว พระหลุดออกจากกรอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีเสียหายใดๆเลย นี่ก็เป็นแนวทางในการแกะพระนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดบันทึกไว้ดูนะคะ ความรู้ทั้งนั้นเลยค่ะ